คุณผู้ชมครับและบูธนี้ครับจะขาดไปไม่ได้เลยในงานแสดงเทคโนโลยีในเรื่องของการเกษตรครับแน่นอนคือบูธของคูโบต้านั่นเองครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับวิศวกรของคูโบต้าว่าวันนี้ปีนี้คูโบต้าเอาอะไรมาโชว์ในงาน Isrmax ปี 2012 นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อคูณนะครับผมพงศธรสุรศมีนะครับผมเป็นวิศวกรที่ดูแลในส่วนของบูธนี้นะครับผม
บูธนี้มีอะไรมาแสดงในวันนี้ครับ
ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเลยนะครับก็บูธนี้เป็นบูธที่เราทำขึ้นมาเพื่อโดยคอนเซปต์ของ Total Process Solution
ครับ
คือเราจะมีสินค้านะครับที่ดูแลในเรื่องของการเตรียมดินนะครับผมการปลูกการดูแลรักษาไปจนถึงการเก็บเกี่ยวนะครับผมโดยใช้สินค้าของคูโบต้าเรานะครับในการที่จะไปช่วยเกษตรกรนะครับในส่วนของกระบวนการต่างๆนะครับผม
ครับ โอ้โหเรียกได้ว่าคูโบต้าในปีนี้เรียกได้ว่าจัดบูธแบบว่าครบวงจรเลยทีเดียวทั้งการดูแลดินการเตรียมดินการบำรุงรักษาเดี๋ยวเราไปเริ่มกับเครื่องจักรตัวแรกกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับไปครับตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ นะครับคุณแจ็คมานี่เลยครับมานี่เลยครับก็นี่คือแทรกเตอร์รุ่นใหม่นะครับผมรุ่นคูโบต้านะครับผมแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M ขนาด 135X นะครับผมหรือว่าเรียกว่ารุ่น M135X นี่เองเป็นแทรกเตอร์คูโบต้าขนาด
อ๋อ M ครับ
135 แรงม้านะครับผมเป็นขนาดใหญ่ที่สุดของคูโบต้าเลยทีเดียว
อ๋อ ครับ
และยังมากับเทคโนโลยีนะครับในส่วนของตัว cabin นะครับ
ตัว cabin คือตัวไหนครับ
เป็น ตัวห้องปรับอากาศนะครับเป็นเทคโนโลยีอนาคตของคูโบต้าเลยนะครับผมในการที่จะให้ลูกค้านะครับมีความสะดวกสบายในการทำงานมากขึ้นครับผมคุณแจ็คลองขึ้นไปนั่งไหมครับ
อ๋อ โดยปกติแล้วคือเครื่องจักรแบบนี้ก็จะไม่มีเครื่องปรับอากาศ
ใช่ครับผม
แต่ตัวนี้มีครับคุณผู้ชมแหมลองดู
ครับเป็นอนาคตในของคูโบต้าเลยครับคุณแจ็คลองขึ้นไปนั่งดูนะครับผมนะครับ
ลองดูหน่อยครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไง
ก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมเทคโนโลยีทั้งนั้นค่รับผมมีระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับผมที่เราสามารถ
นี โอ้โห
ทำงานได้อย่างง่ายดายนะครับเพียงแค่กดปุ่มหรือว่าโยกคันโยกเท่านั้นเองนะครับผม
ครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับเรื่องของห้องโถงหรือว่าห้องคนขับใน รุ่นนี้นะครับแตกต่างจากเครื่องจักรยี่ห้ออื่นมากเลยครับคุณคูณครับ
ใช่ครับก็คือระบบของ
รู้สึกว่าปุ่มเปิ่มอะไรนี่จะแบบดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดูไฮโซมากเลยมีเครื่องปรับอากาศอีกต่างหากตรงนี้คือทำอะไรกันบ้างครับคอนโซลฝั่งขวามืออย่างนี้
ครับ ก็จะมีในส่วนของทั้งบังคับนะครับในส่วนของตัวรถแล้วก็บังคับในส่วนของอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังครับ
ครับ
ในขณะที่เรามีการติดตั้งอุปกรณ์ต่อพ่วงด้านหลังนะครับเราจะมีการบังคับตรงจุดนี้เท่านั้นเองเราก็สามารถบังคับอุปกรณ์ด้านหลังให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม
เราก็แค่หันไปมองด้านหลังแล้วก็ควบคุมนะครับระบบต่างๆฝั่งผ่านทางขวามือของเรานี่เอง
นะครับ ครับ นี่บริเวณนี้สามารถติดวิทยุได้ด้วยนะครับผมนะครับก็สบายนะครับ
อ๋อ สุดยอดมากคุณผู้ชมมี การปรับอากาศเย็นร้อนก็อยู่ด้านบนนะฮะและด้านบนนี้ก็ติดวิทยุได้ด้วยอย่างที่คุณเขาแจ้งให้ทราบนะครับ
นะครับคุณแจ็คก็เชื่อเลยครับว่ารุ่นนี้นะครับจะสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับผมโดยคูโบต้าของเราเองครับ
ครับนี่ก็คือจุดเด่นของรุ่นอะไรนะฮะ M13X
M135X ครับผม
M135X
แทรกเตอร์คูโบต้าขนาด135แรงม้าครับผม
โอ้โหสุดยอดครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมรุ่นเครื่องต่อไปกันดีกว่าครับ
นะครับผมก็ยังไม่หมดนะครับเป็นแค่ตัวแรกเท่านั้นเองตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่าตัวรถ RTV นะครับผม
เอ้ย เดี๋ยวก่อนครับคุณคูณโอ้โหรู้สึกว่าตัวนี้ทำไมรูปร่างหน้าตามันออกจะแตกต่างจากเครื่องจักรที่เราเห็นผ่านๆมามากเหลือเกินฮะ
ครับก็รุ่น
ดูลายมันซะก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะทำไมลายถึงเป็นแบบนี้ฮะ
อ๋อตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรถที่ชื่อว่ารถ RTV นะครับเป็นเทคโนโลยีอนาคตนะครับเป็นสินค้าอนาคตของเมืองไทยเราเช่นกันนะครับผมก็ยังไงตัวนี้นะครับผมมีการนำไปถวายให้พระเทพแล้วคันนึงนะครับผมมี2คันนั่นเองนะครับคันที่ถวายพระเทพจะเป็นสีส้มนะครับก็จะเป็นสีที่เหมือนกับคันนี้ทั่วไปส่วนคันนี้เขาจะเรียกว่าตัวลายพราง
ครับ อ๋อครับ ครับ ตัวลายพรางโอ้โหลายที่แบบว่าน่ารักมากเลยฮะแตกต่างจากเครื่องจักรทั่วไปที่แบบว่าดูหน้าตาแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงแต่ตัวนี้ค่อนข้างจะน่ารักครับลายพราง
นะครับผม นะ ใช่ครับ
<laughs> ทำไมเขาถึงออกแบบให้เป็นลายพรางแบบนี้ฮะ
ก็เอาไว้ทำงานภายในฟาร์มหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับให้สามารถได้กลมกลืน
ครับ
มีสีกลมกลืนกับทางฟาร์มอะไรต่างๆนะครับผมก็รุ่นนี้นะครับยังสามารถทำงานได้หลากหลายมากๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นยังไงลองขึ้นไปขับดูก่อนดีกว่าไหมครับ
ครับ โอเคครับเห็นหน้าตามาแล้วยังไงก็ต้องขึ้นให้ได้ครับรุ่นนี้
นะครับ วันนี้ยังไงก็อยากให้คุณแจ็คขึ้นทุกคันนะครับผมนะครับ
นี่ครับ
ก็ในส่วนของตัวรถนะครับจะคล้ายๆในส่วนของตัวรถยนต์เลยนะครับผม
โอ้ใช่ถูกต้อง
การขับก็จะมีในส่วนของตัวเกียร์สามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะครับผม
ครับ แสดงว่าใช้ได้นะฮะ
นะครับ สามารถมีลักษณะเกียร์นะครับสามารถขับได้เร็วสูงสุด 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ครับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้มีแอร์ไหมฮะตัวนี้
ครับผม มีครับมีครับ
มีเครื่องปรับอากาศเหมือนกันครับคุณผู้ชมนี่รูปรับอากาศ
นะครับ แล้วเรายังออกแบบให้มีลักษณะห้องโดยสารที่มีความปลอดภัยเป็นพิเศษด้วยนะครับผมนะครับทำจากเหล็กกล้านะครับผม
ครับ ตัวนี้จุดเด่นของมันใช้ในหน้าที่แบบไหนฮะ
ก็เป็นรถอเนกประสงค์จริงๆเลยครับเขาเรียก RTV ก็คือมาจากคำว่าอเนกประสงค์เราสามารถทำงานได้ทั้งในส่วนของตัวฟาร์มไม่ว่าจะเป็นการขนผลไม้นะครับผมการเดินทางบรรทุกของต่างๆนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะมีระบบที่ผมคิดว่าคุณแจ็คจะต้องตื่นเต้นแน่นอนนะครับผมนะครับ
ครับ ครับ จริงเหรอ ไปดีกว่าครับคุณผู้ชมผมชอบเรื่องตื่นเต้นอยู่ด้วยฮะไปครับ
ยังไงมาดูกันเลยครับ นะครับ อันนี้เราจะมีตัวกระบะด้านหลังนะครับหรือว่าเรียกว่าตัวดำนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะ
กระบะ มันก็กระบะธรรมดาตื่นเต้นตรงไหนฮะคุณคูณ
แสดงให้ดูนะครับยังไงเดี๋ยวรอชมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับทำการ
ครับ
นะครับผมโชว์ให้ดูเลยนะครับ
ติดเครื่องแล้วนะครับ
ก็ตัวดำตัวนี้นะครับนอกจากจะขนของและได้แล้วนะครับผมก็ใช้งานได้ทั่วไปหลากหลายแล้วนะครับผมตัวดำเนี่ยยังสามารถทำงานนะครับโดยการที่สามารถ นี่เลื่อนได้นะครับผม
อ๋อ มีการเทไอ้นี่ลงไปได้ด้วย
เลื่อนได้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าขึ้นไปรถบรรทุกแล้วไปยกขึ้นมานะครับผมเราก็เพียงแค่ครับผมหยิบขึ้นจากตรงนี้นะครับผมในการที่จะเอาไปใส่อะไรต่างๆนะครับผม
โอ้โห ใช่ไม่จำเป็นต้องไปวิทย์ไปตักกัน ตรงนี้เราทำงานด้วยระบบอะไรครับทำไมใช้แรงอะไรในการยกแบบนี้
เป็นระบบไฮดรอลิกครับผมทำงานได้อย่างนุ่มนวลนะครับผม
ไฮดรอลิกด้วย แรงลมนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชม
ทำงานได้อย่างนุ่มนวลเลยครับนี่นะครับในการยกขึ้นยกลงนะครับ
สุดยอด
อีกสักทีครับอีกสักที
ขออีกทีครับ
นะครับ นะครับ รถรุ่นนี้นะครับผมก็ยังไงมีงานนี้ชาวต่างชาติเยอะนะครับผมก็ยังไงมาสนใจรุ่นนี้กันเยอะมากเลยนะครับผม
อืม ครับโอ้โห แน่
เป็นสินค้าอนาคตเลยทีเดียวรุ่นนี้
ในอนาคตเรามีการพัฒนาให้ ใหญ่กว่านี้ไหมฮะสำหรับรุ่นแบบนี้
อ๋อก็ตอนนี้นะครับเราเน้นในลักษณะที่สามารถเข้าไปทำงานในพื้นที่เล็กๆได้ง่าย
แคบๆได้ก่อน
นะครับผมในส่วนรุ่นใหญ่นี่ก็จะเป็นในอนาคตต่อไปนะครับผม
อ๋อโอเค
ก็รุ่นนี้นะครับผลิตที่อเมริกานะครับผมนะครับ
ครับ โอ้โหลายเลยนี่ก็ทหารพรางชัดๆนะฮะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวคุณคูณ
ก็สุดๆเลยนะครับ
พาไปดูเครื่องไหนต่อไปครับ
ครับผมก็ต่อมาก็จะเป็นคอนเซปต์นะครับที่ผมคุยไว้ในตอนแรกที่เรียกว่า
ครับ
total process solution
ครับ
ในการที่เรามีการใช้สินค้าคูโบต้าต่างๆนะครับผมในการ
อืม
บำรุงรักษานี่อันนี้เป็นการเตรียมดินนะครับผมอะไรต่างๆการปลูกต่างๆนะครับก็คือครบหมดเลยนะครับผมก็เป็นการที่ทำให้เกษตรกรนะครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับผมมีการใช้เครื่องจักรในส่วนของขั้นตอนในการปลูกหรือว่าในการเตรียมดินในการดูแลเก็บเกี่ยวทุกขั้นตอนนะครับผมเนี่ยครับก็เป็นข้อมูลให้กับลูกค้าได้ศึกษานะครับผม
ครับ ครับ อ่า ครับ อ๋อ คือคูโบต้ามีเครื่องจักรทุกขั้นตอนกระบวนการทำการเกษตรนั่นเองใช่ไหมฮะตั้งแต่เตรียมดินการปลูกการดูแลบำรุงรักษาทุกขั้นตอนมีเครื่องจักรบริการหมดด้านซ้ายมือนี้ของผมเครื่องอะไรฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวรถดำนานะครับผม
รถดำนาโอ้โหหน้าตา
ก็ในสมัยก่อนของเรานะครับเราจะมีการดำใช่ครับผมก็จะเรียกว่าเป็นเหมือนตั๊กแตนเลยก็ได้นะครับนะครับก็ตัวนี้นะครับเราจะเมื่อก่อนคือเวลาดำนาเขาจะทำการดำมือหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็อาจจะทำให้ช้านะครับแต่เราจะมีเครื่องจักรเข้ามาช่วยนะครับผมในการที่จะทำให้การดำนามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ไฟเฟยอย่างกับมอไซค์เลยนะฮะ ใช่ ครับ อืม ครับ ต้องบอกก่อนเลยนะฮะสิ่งหนึ่งที่คูโบต้าค่อนข้างจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนั่นก็คือว่าหน้าตาของตัว รถยนต์เครื่องจักรเนี่ยจะแตกต่างดีไซน์นี่จะโอเคนะฮะ
ครับผมก็ล้ำยุคครับล้ำยุคครับเรา
ใช่ดีไซน์ที่จะโอเคกว่าแบบว่าพวกแบรนด์อื่นๆที่แตกต่างกันออกไปเดี๋ยว
ครับผมก็ในส่วนรถดำนาตรงนี้นะครับผมเราจะมีทั้งในส่วนของตัวรถคันนี้ที่เป็นรถดำนาแบบนั่งขับเรายังมีรถดำนาแบบเดินตามด้วยนะครับผมก็ยังไงให้เลือกกัน
ครับ ครับ อ๋อมีเดินตามแล้วก็นั่งขับ
ครับผม
มี2แบบนั่นเองครับโอเค
ใช่ครับก็ยังในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องโรยกล้านะครับตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับนะครับผมผู้ที่จะมีธุรกิจนะครับในการเพาะกล้าขายนะครับผมนะครับหรือว่าคูโบต้าเราก็จะจัดตั้งนะครับโครงการขึ้นมาเรียกว่าศูนย์จำหน่ายกล้าแผ่นนะครับผมของสยามคูโบต้าด้วยกันนะครับผม
ครับ อืม ครับ นี่นะครับ
ก็เป็นการที่จะทำให้ลูกค้ารถดำนาเนี่ยนะครับผมคุณแจ็คมาซื้อกล้าจากทางศูนย์นี้ได้นะครับแล้วก็เอาไปทำงานต่อครับผม
ครับ อ๋อ ครับในเครื่องนี้ทำงานยังไงฮะขั้นตอนเป็นแบบไหนเห็นมีหลายช่องเหลือเกินฮะ
ก็เราจะใช้บุคคลนะครับในการที่จะทำงานในเครื่องนี้ประมาณ8คนนะครับผมไล่ไปเรื่อยตั้งแต่เตรียมถาดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เราสามารถโรยแกลบลงไปได้นะครับผมพอโรยแกลบเสร็จปุ๊บนะครับเราก็โรยเมล็ด
ครับ อ่า ครับ ครับ
มีการโรยเมล็ดเข้าไปนะครับพอโรยเมล็ดเสร็จปุ๊บเราก็โรยแกลบปิดอีกทีนึง
ครับ
นะครับผมเราก็จะได้ทิ้งไว้ประมาณ
อืม
20 วันนะครับผมเราก็จะเป็นกล้านะครับที่สามารถทำงานได้แล้วนะครับผม
ก็จะเป็นแบบนี้ อ๋อก็คือใช้คนประมาณ8คนนะครับยืนอยู่แต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่งกันก็ทำกันเป็นแบบสายพาน
ครับแต่ละตำแหน่งครับ ใช่ครับผม
โอเคสุดท้ายแล้ว
ก็เหมือนเป็นการที่ส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับมีการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มนะครับผมเหมือนแบบว่า
ครับ อืม สร้างงาน
สร้างงานนะครับผมเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อทำให้ออกมามีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ครับ ครับแล้วเนี่ย ผลออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับผม
โอเคและเครื่องทางด้านนี้นะครับโอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยฮะ
นี่แหละครับนี่เป็นไฮไลท์เลยครับเป็นไฮไลท์เลยคือ
ไฮไลท์เลยเครื่องนี้ครับคุณผู้ชม
สินค้าตัวนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
นะครับผมเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวครับผม
เป็นรุ่นอะไรฮะ ครับ
รถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นใหม่เลยที่ชื่อว่ารถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น DC 70 ครับ
DC 70
เป็นรถเกี่ยวนวดข้าวขนาด 70 แรงม้านะครับผมมาเพิ่มความสามารถต่างๆนะครับในการเก็บเกี่ยวข้าวให้เกษตรกรได้ดียิ่งขึ้นครับผม
ครับ มันพัฒนาจากรุ่นก่อนอย่างไรฮะ
ก็คือเราเคยเห็นรถเกี่ยวนวดข้าวรุ่นเก่านะครับจะเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวที่เรียกว่ารุ่น DC 60 นะครับ60
ครับ
แรงม้ารุ่นนี้เรามีการเพิ่มแรงม้ามากขึ้น 10 แรงม้า
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับเรามีการพัฒนาช่วงล่างให้มีขนาดใหญ่นะครับผม
ครับ
ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะครับผมทำให้สามารถทำงานในพื้นที่นาหล่มได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นการเพิ่มอายุการใช้งานของตัวชิ้นส่วนด้วยครับ
อ๋อ อืม ความพิเศษของมันยังมีอีกไหมฮะสำหรับรุ่นนี้
แล้วก็รุ่นเฉพาะของรุ่นนี้นะครับก็คือจะเป็นรุ่นถังบรรจุนะครับเขาเรียกว่าถังพักเมล็ดข้าวนะครับผมถังพักเมล็ดข้าวนะครับพร้อมช่องปล่อยข้าวทั้งหมด2ช่องนะครับผมสามารถนี้เวลาเราทำงานนะครับผมเราจะมีนะครับ
ครับ อ๋อ
บุคคลในการขึ้นไปลองนะครับผมขึ้นไปลองกระสอบตรงนี้2คนด้วยกันนะครับผมนะครับ
นี่ ครับ พอปล่อยเข้ามาปุ๊บใส่กระสอบเต็มอ่ะยก
นะครับใส่กระสอบปุ๊บนะครับยกออกไปเลยนะครับผมก็นะครับทำให้เราสามารถประหยัดแรงงานคนได้นะครับมากกว่าการเก็บเกี่ยวด้วยมือครับผม
ออกไปเลย ใช่ใช่ ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับเป็นด้านคนขับกันบ้างครับ
นะครับ ครับผมขึ้นไปนะครับ คุณแจ็คเห็นอะไรไหมครับ
เห็นอะไรครับเห็นปุ่มฮะ
ทัศนะครับทัศนะกว้างไกลมากนะ
ใช่ ทั ศนะนี่ค่อนข้างกว้างไกลนะฮะโอ้โห
นะครับ ก็เราออกแบบมานะครับให้ห้องคนขับของเรานะครับสะดวกสบายนะครับแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับผมสังเกตเห็นหน้าปัดไหมครับหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ อืม ครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับต่างจากรุ่นอื่นที่ยังไม่มีหน้าปัดให้ดู
นะครับผมโชว์ด้วยตัวสัญญาณไฟฟ้านะครับดูง่ายนะครับแล้วก็รูปทรงทันสมัยโฉบเฉี่ยวด้วยนะครับผมนะครับ
ครับ ใช่โอ้โห
เราก็จะมีนะครับผมจะพาขึ้นไปดูนะครับเราจะมีในส่วนของเกียร์ต่างๆนะครับสามารถควบคุมได้ที่หมดเลยไม่ว่าจะเป็น
ดูดีฮะด้านบนดูดี ครับ นี่เดินหน้านี่ถอยหลังนะฮะ
นะครับการควบคุมบริเวณหัวเกียว
ครับ
นะครับหรือว่าการควบคุมบริเวณตู้นวดนะครับเราสามารถควบคุมได้ที่ตัวระบบด้านนี้หมดเลยแล้วก็มีถึงในส่วนของการนะครับโยกอะไรต่างๆอะไรนะครับเนี่ยครับเราสามารถ
ครับ เกียร์นี่เกียร์ โอเค
control ได้อย่างง่ายดายนะครับผมแล้วก็มีความปลอดภัยเรื่องของแต่ด้วยนะครับผม
โอ้โห ครับ ในรุ่นนี้รู้สึกว่าการวางคอนโซลก็จะปุ่มก็จะเป็นระเบียบไม่ค่อยแบบว่าเยอะไปเยอะมากไป
ใช่ครับผม
ก็ไม่ค่อยงงเท่าไหร่
อ๋อก็รุ่นนี้นะครับเราเน้นในการทำงานง่ายนะครับของคูโบต้าเรานะครับก็ถ้าเกิดเราตอนที่เราไป
ครับ
ส่งรถให้กับลูกค้านะครับเราจะมีการสอนการใช้งานให้กับลูกค้าด้วยนะครับผม
ครับ ทุกรุ่นไหมฮะ
ทุกรุ่นเลยครับผมนะครับ
อ๋อกำลังจะถามเลยว่าเกษตรกรที่แบบว่าไม่ค่อยคุ้นกับปุ่มโอเคอย่างเรามาเห็นยังงงเลยเกษตรกรเห็นปุ๊บเฮ้ยปุ่มเยอะขนาดนี้เรามีการแนะนำมีการสาธิตก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราจะมีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับในส่วนของการส่งรถนะครับให้ลูกค้าเห็นว่านะครับเราจะนัดลูกค้าเลยว่าลูกค้ามีการทำงานวันนี้นะครับเราจะไปสอนงานลูกค้าให้ลูกค้าเกี่ยวจริงเลยนะครับผมเพื่อจะให้ลูกค้ามีความคุ้นเคยกับทางสินค้านะครับผม
อืม ครับ อ๋อ ครับ ในส่วนของ product ของคูโบต้านี่มีการรับประกัน กี่ปีครับ
อย่างรถเกี่ยวนะครับเราจะมีการรับประกัน 1,000 ชั่วโมงนะครับหรือ 1 ปีนะครับผมนะครับผม
1,000 ชั่วโมง แล้วแต่ว่าระยะไหนจะถึงก่อนกัน
ระยะใช่ครับผมนะครับผมก็ยังไงมั่นใจได้นะครับในส่วนของคุณภาพนะครับแล้วการบริการของทางบริษัทนะครับ
ครับ บริการหลังการขายนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะคูโบต้าเล็งเห็นตรงนี้ว่าอย่างไรบ้างฮะ
ครับผม ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเรามองว่าในส่วนของคูโบต้าเรานะครับเราอยากจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้กับเกษตรกรไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้านะครับผมหรือว่าเทคนิคในการดูแลเตรียมดินต่างๆดูแลการเก็บเกี่ยวต่างๆเราจะนำข้อมูลตรงนี้นะครับมาสอนลูกค้าเพื่อทำให้ลูกค้าสามารถลดต้นทุน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เพิ่มผลผลิตให้กับเขาได้ครับผมแล้วก็ทำให้ลูกค้ามีชีวิตที่อยู่ดีกินดีมากขึ้นครับ
ครับ ในส่วนของตรงนี้ครับเนื่องจากคุณคูณเป็นวิศวกรด้วย
ครับ
ทีนี้อยากจะถามว่าถ้าจะให้แนะนำเกษตรกรที่อาจจะมองหาเครื่องจักรทางการเกษตรสักเครื่องหนึ่ง
ครับผม
มีเงินทุนอยู่ก้อนหนึ่งโอเคว่าเครื่องจักรทางการเกษตรเป็นเครื่องที่มีราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันถ้าจะลงทุนสักก้อนหนึ่งก็ต้องมองที่มันคุ้มค่าใช่ไหมฮะเราจะมีวิธีการเลือกซื้ออย่างไรฮะ
ครับ ครับ ครับในส่วนของตัวเครื่องจักรต่างๆนะครับผมแนะนำเลยว่าเราต้องดูในส่วนของความคุ้มค่าก่อนนะครับผมเราจะมีในส่วนของข้อมูลต่างๆนะครับเราจะหาบริษัทที่
ครับ
เขาสามารถให้ข้อมูลในเรื่องของความคุ้มค่านะครับของตัวสินค้านะครับเพื่อช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วเราต้องดูว่าบริษัทนั้นนะครับมีคุณภาพขนาดไหนสามารถดูแลเราได้หรือเปล่าสามารถเข้าไปถึงในส่วนของตัวบ้านเราหรือว่าเข้าไปส่วนในพื้นที่ที่เราสามารถทำงานได้หรือเปล่าการบริการของบริษัทนั้นเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วเราก็ต้องดูในส่วนของตัวคุณธรรมของบริษัทนะครับว่าบริษัทนะครับมีคุณธรรมมากแค่ไหนนะครับสามารถช่วยดูแลเขาได้มากขนาดไหนนะครับผมคิดว่าในส่วนต่างๆนะครับผมบริษัทของคูโบต้าของเรา
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ผมคิดว่าเป็นบริษัทที่ดีนะครับผมแล้วก็อยากจะให้อยู่ในใจของเกษตรกรทุกคนนะครับ
ครับอ๋อนี่ก็คือขั้นตอนการเลือกซื้อเครื่องจักรทางการเกษตรเบื้องต้นดูว่าเหมาะสมกับงานของเราแค่ไหนเหมาะสมกับพื้นที่ของเรามากน้อยแค่ไหนใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับผมและคูโบต้าของเรานะครับยังขอเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับที่จะทำให้นะครับเกษตรกรได้มีเครื่องจักรนะครับผมครอบคลุมทั้งในส่วนของตัวการเตรียมดินนะครับผมการดูแลรักษาการปลูกการเก็บเกี่ยวนะครับผมแล้วก็ยังสนับสนุนให้เกษตรกรนะครับทำงานกันเป็นทีมเป็นกลุ่มเกษตรกรนะครับช่วยกันดูแลนะครับผมเขาเรียกว่าในการรวมกลุ่มทางการเกษตรนะครับสามารถทำงานเป็นทีมนะครับทำให้ผลผลิตที่ได้ออกมามีคุณภาพมากขึ้นครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อ่า ครับ ใช่ สุดท้ายนี้ครับอยากให้คุณคูณฝากอะไรถึงเกษตรกรที่บางท่านอาจจะยังลังเลถึงการนำเงินไปลงทุนซื้อเครื่องจักรทางการเกษตรกันอยู่กันบ้างครับ
ก็ยังไงนะครับยังจะฝากนะครับในส่วนของตัวสินค้าของคูโบต้า
ครับ
นะครับไว้ในใจของเกษตรกรทุกท่านนะครับผมในส่วนของตัวสินค้าต่างๆนะครับสามารถไปดูได้ที่ผู้แทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านนะครับสามารถรับข้อมูลได้เต็มที่เลยนะครับขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ทุกท่านนะครับมีชีวิตอยู่ดีกินดีมากขึ้นครับ
เทคโนโลยีเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องทุ่นแรงที่เราจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดในการทำการเกษตรของเราก็คือมันสมองและประสบการณ์ของเรานั่นเองครับ ฝากเอาไว้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาเทคโนโลยีสักตัวมาช่วยในการทำงานของคุณ หาข้อมูลให้เยอะๆนะครับ ดูซิว่ามันคุ้มค่าเหมาะกับพืชพันธุ์และพื้นที่ของเรามากน้อยแค่ไหนครับ ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณคูณมากๆเลยครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับเอาละครับคุณผู้ชมรายการเกษตรพาลุยของเราหมดเวลาลงแล้วครับต้องขอจากลาไปพร้อมกับคุณคูณครับแต่ว่าก่อนอื่นที่จะจากกันไปเน้นย้ำช่องทางการสื่อสารกันสักนิดนึงครับ
ครับขอบคุณมากครับ
02 967 7014 ครับแล้วก็ 468 9110 สำหรับ SMS ครับอยากจะให้เราไปร่วมพูดคุยที่ไหนหรืออยากจะไปลุยเรื่องอะไรติดต่อเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวผมขอตัวไปดูรถลายพรางคันนั้นก่อนเขาเรียกว่ารถอะไรนะฮะติดใจเหลือเกิน
ติดใจนะครับผม RTV ครับ
รถอะไรนะฮะคันนั้น RTV เดี๋ยวขอตัวไปเล่นรถ
นะครับ
RTV ก่อนครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกษตรพาลุยช่วยกันนะครับเกษตรพาลุย ไปครับ ครับไม่มีจอดำแล้วรุ่นนี้
อย่างมีประสิทธิภาพ
จบไปแล้ว
CLP ได้ใช้เทคโนโลยีการออกแบบที่มุ่งเน้นคุณภาพของสินค้า
ก็เหมือนกัน
โดยมีมาตรฐานการผลิตตามดรอวิ่งทุกชิ้นรวมไปถึง
เฮ้ยแกงวันนี้แจงว่านายพลาดแล้วอะที่ไม่มางานเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรนอกจากเครื่องจักรในงานนี้กันบ้างไปแกงไปดูกัน เร็วเร็วแกงไหนจะช้าสิแกง โอ้โห เบอร์